หยุดก่อนครับถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้และหน้าบ้านของคุณหรือว่าหน้าห้องของคุณเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ผมอยากคุณฟังคลิปนี้ครับดวงชะตาของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้มีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะครับผมบอกแบบนี้ บ้านหลังนี้เป็นในหลักวิชาฮวงจุ้ยเป็นบ้านธาตุไม้นะครับอยู่ในทิศการเงินคนในบ้านจะร่ำรวยง่ายครับถ้ายิ่งทำธุรกิจค้าขายขายออนไลน์หรือ เล่นหุ้นหรือว่าเป็นนักบัญชีนะหรือว่าเป็นเซลล์นักขายนักเจรจาคุณจะยิ่งรวยง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำข้องเกี่ยวกับที่อาจารย์บอกเนี่ยให้จัดบ้านแบบนี้ หนึ่งก็คือจัดบ้านให้มีความร่มเย็นนะเพราะบ้านหลังนี้เป็นธาตุไม้มีความชอบน้ำชอบต้นไม้ถ้าปลูกต้นไม้หรือว่า มีการวางน้ำให้เกิดความร่มเย็นบ้านหลังนี้จะร่ำรวยเสร็จแล้วบ้านจะบันดาลโดนความโชคดีทำให้มีโชคลาภนานาประการหลั่งไหลมาสู่ตัวเรา ทีนี้ คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรเข้าสังคม ดวงชะตาของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ยิ่งคุณเจอคนยิ่งพบปะเพื่อนฝูงไม่จะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้าสังคม คุณจะยิ่งรวย และถ้ายิ่งคุณแบบว่าปรับตัวให้เข้ากับยุค ปรับตัวให้เข้ากับ ทันสมัยเนาะ รู้จักการใช้เครื่องมือต่างๆนะรู้จักการใช้ออนไลน์ต่างๆคุณก็จะยิ่งรวยง่ายผมพูดแบบนี้เลยนะ ชะตานี้เป็นดวงของคนที่จะร่ำรวยบ้านหลังนี้นะในบรรดา8ทิศเนี่ย คนที่อยู่ในบ้านตะวันออกเฉียงใต้ เป็นหนึ่งที่จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แต่วงเล็บต้องรู้จักหารู้จักเก็บรู้จักใช้เพราะคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ถ้าจะมีเรื่องซวยๆมีเรื่องเดือดร้อนเนี่ยก็จะเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะเพื่อนญาติมิตรนะเพื่อนแล้วก็ญาติมิตรเพื่อนแล้วก็ญาติมิตรเนี่ยจะแวะเวียนมาหยิบยืมเงินบ้างนะครับมาชักชวนลงทุนบ้างเสร็จแล้วเขาก็จะโกงคุณนะไม่จ่ายคุณทำให้เสียเพื่อนด้วยเสียเงินด้วยเพราะนั้นตรงนี้เป็นจุดบอดของคุณนะและในชะตาของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ต้องระวังมีครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นอย่างน้อยที่จะต้องไปข้องเกี่ยวกับคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลนะฟ้องร้องกันเมื่อยเลยนะถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้นก็ให้ระมัดระวังตามที่อาจารย์แนะนำ การเสริมฮวงจุ้ยบ้านก็อย่างที่อาจารย์พูดไปปลูกต้นไม้ทำให้บ้านมีความร่มเย็นนะจะเป็นตัวช่วยและแนะนำเพิ่มเติมนะครับถ้าใช้เคสฮวงจุ้ยของอาจารย์นะเพิ่มเติมก็คืออย่างของอาจารย์จะเป็นน้ำเต้านะน้ำเต้าเนี่ยอาจารย์ปลุกเสกอย่างดีนะครับเอาน้ำเต้าเนี่ยนะครับไปแขวนที่เหนือประตูหรือตรงลูกบิด ทางเข้าออกบ้านนะครับ สวดพระคาถาตามที่ แนะนำก็จะทำให้มีความเฮงมีความร่ำรวยง่ายแต่ถ้าไม่ได้ใช้นะครับก็ไปปรับฮวงจุ้ยตามที่อาจารย์แนะนำก็คือการปลูกต้นไม้นะครับการทำให้บ้านมีความร่มเย็นนะครับแล้วถ้าจะให้ดีก็คือวางพรมเช็ดเท้าสีเขียวนั่นคือตัวช่วยถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือถ้าท่านอยากจะสักยันต์อยากจะดูดวงอยากจะดูฮวงจุ้ยปรึกษากันนะครับ อาจารย์ยินดีให้คำแนะนำ